อ่าถ่ายลง นี่เริ่มมือนะแยกมือว่า ลมบ่ ใช่สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามวันนี้ก็มาเอาโง่พี่น้องเอ้ย ลงมาจากภูเขาก็แม่น ในบ้านประคอนมีงานดองแมลงนี่ก็ วันนี้ก็พอได้มาเอาโง่อยู่ตรงหน้า ตอนนี้ก็กำลังเมื่ออยู่ทุกคนเลย ทุบทุบเอาเพิ่งนี่ก่อนเด้อ จอดทุบเอาเพิ่งนี่ก่อน เอาเพิ่งไปจี้โง่พี่น้องเอ้ย จอดมาเนี่ย เอากระบาลเอาเพิ่งเอาเพิ่งเอาเพิ่ง ตอนนี้ก็ทุบเอาเพิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าโง่มันคาดออกมาละเขาไล่จับเอา <laughs> ว่าเราทมเชื่อโลดรอง เฮ็ดเบอร์เฮ็ดเบอร์ชาวผู้ได้น้อย <laughs> พอไปโค้งงูน้ำเขากันเด้อ อย่าไปน้ำได้ นี่ ฮอดฮอดเฮือนดองแล้วพี่น้องเอ้ย มาแรกนี่กับบ้านนี่ก็มีงานดองเลย แต่ว่าโง่นี่ก็โง่ไปโคอยู่ตรงหน้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เคยฮอดเฮือนในพาดปลาซิวไปแล้วทุกคนเลย โอ้ ทางแล้ว ทางแล้วพาดไปก็ได้ โอ้มาโคโคอยู่ทุ่งนาทุกคนเลย อาบานเอาเพิ่งลงบาน เอาเพิ่งลงก่อนทุกคนเลยโอ้โหไป เออ พี่เลยนี่ชามเพิ่นนี่
ครับ
ชา
พัก
ชาบรถแปลงบ่
จะได้มีเลิศ
โอ้ <laughs> ตอนนั้นมีรถอยู่ ทางเพชรจะขาดก็มีพี่น้องเอ้ย
พี่ไป
เออกูพี่เนาะเออ
ทำไมตีทำไมทำไมอ่ะ ทำไมนะโค้งไม่ยืน
อ่าลมก็แห้งแล้วทุกคนเลย พุ่นนะ เขากำลัง ปาดคออยู่โง่ก็เลย เพราะว่ามื้อแรกนี้ สิได้งานดองพร้อม คาอยู่ท้ายบ้านพี่โหบ้านพี่ละทุกคนเลย
แกก็เฮือนเที่ยว
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่อีมี่นี่
ทางนี้ก็ ทางประปั่นเพิ่นก็เอาอยู่นี่ โอ้คักขนาดบ่ ลื่นจำแจ้วเนาะไปป่านะ
ฮะ
โอ้
ในกระโปรงนี้
มือเพชรจะขาดพี่ทุกคนเลย
เอามือโลด
แล้วหัวมันในกระโปรงได้
ทุกคน ปลูกเพิงถมแล้วก็จะได้เผาเลยได้ ส่วนลายเขาเฮ็ดอยู่พี่นี่มีแต่เขาเฮ็ดโง่เผาทุกคนเลย ทาง ทีมงานไอ้น้องก็
สองไอ้หลานเขาดังมาก
บุกรถแปลงอยู่
พูดกระเสบอะไว้จะคอนนะ
โอ้เฮตามากขนาดเนาะ อ้าวปิ่นหลังเยอะอีกวันนี้
ติจะนึกกับแม่ธิดากับเบลมาติมีมีนมคอยนะว่าจะแกล้งจังตัวคนคือแม่ธิดานะ
ลงมักบลอไอ้เลยเจ้ามีคะแนน
บ่เกินสามมื้อ
ทางพี่ก็ยังเย็นกันอยู่ทุกคนเลยเย็นน้ำอ้อยนาอยู่ฝั่งนี้ เย็นน้ำอ้อยนาครับเลือดแปลง โอ้ทางประต้นมันก็มา ลงมาแล้วตะดงนะ ได้เหรอ <laughs> ญาติประจำเจ้า อยู่ใช่เลย น้ำประจันเก้า อยู่ใช่เลย เออ มีได้อยู่
สัตว์สัตว์สัตว์หักไม้เล็บเล็บไปยังกระดานกูโน่ ยังกำลังแล่เล็บไป
มาแล้วมันหมู่
ไผซื้อไผใหญ่จับเรื่องราวแบบนี้จับเรื่องราว
ได้
ตีนี่ก็ปกปก โอ้ยนางไปได้
เผาแล้วแล้วก็จะได้ปาดแล้วทุกคนนะวันนี้เผาเรียบร้อยแล้วก็เลย
ไม่เท่าได้หลังอันนี้
เขาเก้ได้ใน มือเพชรจะคาดเมาแล้วเบิ่งนี่นะ เพชรจะคาดเป็นเมาละยกมือกระเดะกระเดะแล้ว ในผ่านปลาซิวเพิ่น เชื่อผาดิ ผาฟาดนี่ล่ะ สิเลยเห็นมายืมมาน้ำเขาน้ำมันนี่นะ เฮินเคือคือหนึ่งพ่อเมื่อเอาแน่ผาก็ได้ ชวนขามันก็ได้เอาไปเชื่อรถแล้วพี่น้องไอ้พวก จะได้เอาแยกเชื่อรถไปเลย โคแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็จะได้เอาไปเฮ็ดกินอยู่ในบ้านพระบัดนี้ ไป มือพบพอกันอยู่บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพระทุกคนเลยบัดนี้
เนี่ยมีจันบันนี่เฮา
เชื่อไปโคเชื่อนี่นะ โคอยู่ห้างคุณพ่อ อยู่นี่ได้สามีบนโค
มีห้างเนี่ย
ที่มันแคบเนาะ ไป
เต็มมาแล้ว
โคพวกละทุกคนเลยไถแก้ศีลกะหากะเฮามาทุกคนผู้ หากะแก้เฮามาอยู่ทันฮอดอยู่ เฮ็ดเพื่อนอนอยู่นะดีละมือนะ บ่ <laughs> โพงดอกลายงูพาเลนล่ะ ช่องชามเฮือหน้าล่ะ ฉีดอันนั้นอยู่ทุกคนเลยห่างพักทุกคนเอ้ยทางปตาไปล้างอยู่มานขนาดห่างนี่เนาะเอ้ย
ห้างมานั่น
เออ
มีมัง
มานเลยกันมางนี่แล้วเลยห่างนี่นะ ตอนนี้ก็ได้เอา โอ้เอามาเฮิรนบ่ ว้าเราหิวกายมาเฮิรนเลยเถอะ ไอ้น้องพี่น้องเอ้ยก็ได้ซอยๆกันไปนี่ละ ผู้ละไม้ผู้ละมือผู้ละแข้งผู้ละขาผู้ผู้ก็มาอยู่โอ้ตะล่าเพื่อก็มาอยู่นี่ โอ้ยพ่อไม่ละเคยนี่นะ
เคยเคยอยู่ใกล้มา
<laughs> โอ้ มาฮอดแล้วก็สิได้โคแล้วทุกคนเลยมานี่ โคซอยๆแล้วก็ พาเดียวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เคยบ้านเนาะแบบนี้ละวิธี ชีวิตทางบ้านเฮาก็ได้ ช่วยกันคนละไม้ละมือนี่ มีแต่พี่น้องกันทั้งนั้นเลยนี่ จวดตับดิดจุกก่อนพี่น้องเอ้ยตับหวาน
โลนี่นะฮะ
อือหือ
โอ้ยตับยอดก็มีบ่เออตับยอด
ตับหวานทุกเลย สุดยอดเลย
เอาอันนี้ก็แล้ว เออเอากินเจ้าได้กินได้ เออ
โอ้ปต้นไม่ได้ปาดหมูไปป้าแล้วมาปาดชิ้นโง่อยู่บ้านแล้วเนาะ โอ้
ไม่ได้ละ
<laughs> ไปป้าไปได้หมูปาดชิ้นโง่อยู่แต่บ้านพี่ แบบนี้จะได้กินแล้วเนาะไม่ต้องเมยอีกแบบนี้
นะเพิ่นเฮ็ดนอนเพลงสู้กินมานี่เห็นบ่อยู่มือไปตลาดนอนเพลงน่ะเขา
ทางบ่แก้วมันก็ซอย
แยกได้
เชือกไปแล้วมาได้อยู่มือนะ
เห็นมาเพบ่บ่แก้ว
เออได้ที่มาเพนี่
โอ้พูดนะทุกคน เห็นมาเพเขิงกระซาบเลย
เมื่อเช้าตอนนี้ตอนนี้
ส่วนชิ้นก็ สำเร็จไปหลายเติบแล้วทุกคนเลยเพราะว่าเขาเอาไปโค้แน่นี่ เออแต่นี่ก็ทางบ่ต้นเป็นซอยอยู่เคี้ยวเคี้ยวบ่ต้นคำแล้ว
ชงชงเชือกก่อน
เติมอีกบ่นี่
ฮะ
ชงเชือกก่อน
เชิงเชื่อละบ่รุ่นย้อยช้าๆแล้วแต่ชงทงว่ะ
เติมอีก เติมมาพี่อ่ะนี่
เออตื้มรถ ยำน้อย
โอ้เฮ็ดแซ่บๆเด้อบ่แก้วเด้อ
เออสุดสีมือแล้วนะนี่นะ
เฮ็ดมาเพนี่เด้อ
คักเลยคักเลย
เออ
สุดสีมือเลย
สีมือบ่แก้วพี่น้อง เล้งเล้งมาสอนเล้งเล้งพาวจะมาหาอำน้ำอำในได้พอละวงน้ำแรงนะ
เอาเพชรๆหน่อย ไปคัก นี่
เขาคงไม่ทำได้หมดละ แล้วได้
โอ้
เออแล้วครับ
นี่
ยำดู เยอะไหมแล้วบัดนี้เอาอีกตัวนึง
เสือหลายๆโลกกับโคเนาะ
ไม้พร แล้วเหรอ เคยเคยมามาสา
พูดพอโคนี่เนาะ
เขาลืมเกิดเลย
อืมพูดพอโคพูดพอโค
มดทงเลยเกิดดิ
เชื่อไปทงเลย
อีพ่อเด้อผมก็ได้
โอ้ยัน
แต่ละคนก็
ยันไปทางหน้าเตยพูดแล้วหน่อยจะมี
กองคนกองวัน
ได้แล้ว
มาเด้อนอนเพเด้อไปได้เอาถ้วยมาเด้อ
คนเพนยิ่งเขาเด้เขาบอกแบ่งฮะ
ถ้วยถ้วย
เรียบร้อย
ตัก
พอเรามาต้นกินผู้เดียวบ่
ทำไมในถ้วยไปพ่อพ่อเด้อ
แล้วเรียบร้อยบัดนี้ไปกินบัดนี้มาทุกคน กินมาเพน้ำกันบัดนี้ สีมือ
เยอะก็
ผู้ยิ่งกับพ่น
สีมือสีมือบอกแก้วเพิ่น
ทันแล้ว
ตีกินพักกันสิ เรื่องมีเดี๋ยวมาถ้วยนึงนะ
มาทุกคนมา กินมาเพบัดนี้
เจ้าจะมาต้มควายเออทำนี้เด้อควายหักกินก่อนเดี๋ยวเจ้าจะต้มควาย ควายทำนี้
มาพี่น้องมาวันนี้ลุย
โอ้
มานอนเพเนาะเอาพักกัน
มาเพยังดีเลย
เออพักก็มี
มาทุกคน
นั่นเห็นว่าบ่เอาแต่
มาเพครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอากินข้าวกันเฮ้ยนะเบิ่งแน่ฉันได้กับไปเจอนะนี่นี่
ไม่ได้แช่บ่วางนะ แท้นะ
เจ้ากินข้าวจะเที่ยวนี่เห็นป่ะ
หืม
เห็นป่ะเจ้ากินข้าวนี่นะนะเห็นป่ะ
โอ้
อือหือ เบิ้ง มันเป็นอะไร
เนี่ยนะเห็นเบานะ
แช่บ่นี่นะอ่าตัว
ฮักขนาดรถทุกคนก็กินอิ่มแล้วทุกคนเลยเหลือแต่ทีมงาน
เลิกเลย
พอแล้ว กินเพื่อลายก็รอ
นั่นชงชงเฮ้ย
มันเดินตาม
เออ ชวนที่พักแล้วแล้วก็เขาได้มาโคมาอันนั้นอยู่พี่ได้ทุกคนเลย พี่ทางงานบัตรเพิ่นเป็นจัดดอกไหม กินเพื่อเชี่ยวๆนี่กินน้ำ กินเพื่อนะ โอ้ยเงี้ยมาเพกันโน่นเอารถ กินลึกอะไรอ่าตัว เอารถรถมีเยอะพอเริ่มมานี่ โอ้ แม่แตงโมเพิ่นมาตำเข้าไม้อยู่พี่
วันนี้ที่เรามาตามมาคิดเจอแกง
เพิ่นมาน้ำลังหมู่นี่
โย
ว่าตาเช้านี่หากเห็นหน้าเดี๋ยวนี้
หากมามุดตะแรงนี่เราเจอเจอ
มากับไอ้งานเบารถเพิ่นน่ะตำมาควิด
โยแนวมันแล้ว เออเอ็นงานนะ
ชื่อมันมาลังเฮ็ด
เอ็นนักแม่นบ่
งานหนักแล้วท่านบ่ใช่ว่าแตงโมไอ้จ้า
ไปเบิ่งมาท่าอยู่ตาหายพู
อ้าว
ฮะ ฮะ เขาไปจกน้องไม่ว่ากักเขาจะไม่ได้อยู่
กินเพื่อเช้าๆนะกินน้ำ บ่ กินเพื่อนะ กินลาบ ส่วนตัวนี้ก็ซีนมันที่พักแล้วก็เขาจะได้โคดาดเอาทุกคนเลย
ว่าจะนี่บอกจะนี่มา
อ่ะหลังจากโคแล้วแล้วก็จะได้ขอตัวพักผ่อนจีก่อนพี่น้องเอ้ยเมื่อหาอาบน้ำอาบในจีก่อนแมลงก็จะได้มาดองนี่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายที่เข้ามาติดตามและครับชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง